<laughs> เป็นเรื่องจนได้ ย้ายตั้งแต่เมื่อวานก็เสร็จ อันตรธานหายไป เป็นยังไงเหตุการณ์
โอ้ ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยมันจะไปเลยเนี่ย
อีหงอกใช่ไหม
โอ้
ใช่อีหงอกเนาะ
ใช่งอกอะ
อีหงอกของไอ้คำนะ แล้วก็ ลูกเจี๊ยบอีกเก้าตัว
เดี๋ยว เจี๊ยบแปดตัวมั้ง
อืม
แปดตัว
ลูกเจี๊ยบแปดตัวไปพร้อมกับแม่
เพราะว่า เหลือลูกเจี๊ยบไว้เก้าตัวสงสัยมันวิ่งซ่านมันจับไม่ได้
อืม อืม
หรือว่านั่นก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวให้เพื่อนให้เพื่อนๆร่วมวิเคราะห์เนี่ย
แล้วก็เดา
เมื่อวานเขาก็เห็นว่าเราป้อมคุมยังไง เนี่ยดูมัน มันเรียบร้อยอ่ะ มันจะเป็น มันจะเป็น ไอ้ยักษ์เหลือมมันก็ไม่น่าใช่นะ มันไม่มีสภาพเลยเนี่ย จะเข้ามันก็ต้องเข้าทางไหนล่ะ มันไม่มีรอย
ฝา
รอยหญ้ารอยอะไรที่มันแบบ แล้ว
ฝาปิดรูข้างบนก็อยู่อย่างเรียบร้อย
สุ่มก็ไม่มีรอยแตกหัก ไม่มีรอยพังอะไรเลย เรียบร้อยหมด หญ้าเยอะก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะดู
อันนี้ปิดเอาไว้ก็ยังอยู่คงเดิม
อืม
ปิดรูเนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม
ก็ยังอยู่คงเดิม
ทั้งๆที่แค่มันกระแทกมันก็ตกแล้ว
แสดงว่า แสดงว่ามันมาจกเอา แล้วมันก็เอานี้ปิดไว้ให้อย่างเดิม แล้วก็ลูกมันก็เอาไปเท่าที่เอาไปได้ ก็เอาไปได้ตั้งแปดตัว
ก็ดูแค่ง่ายๆ ตอนเลี้ยงกระต่ายอยู่บ้านข้างล่างอ่ะ กระต่ายตั้งกี่ตัวมันยังฟาดเรียบ มันจะเหลือลูกไก่ไว้ไหม ถ้าเป็นไอ้เหลือมอ่ะ มันก็ต้องกินหมดทั้งเล้านี่แหละ ลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆ เพิ่งออกได้ไม่กี่วัน ยังไงก็ต้องหมดเล้าอ่ะ
เออ
เออ เมาหมดไอ้สุ่มอ่ะ มันไม่เหลือไว้ให้ดูต่างหน้าหรอก วิเคราะห์ไม่ ไม่ต้องวิเคราะห์เลยเนี่ย มันคนนี่แหละ โอ้ยห่านี่มึง
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกตะเบิน ตะเบินสืบดู ถ้ามัน ถ้ามัน ได้หลักฐานชัดเจนแน่นอน เอาไปห้าร้อย ให้ให้เลยห้าร้อย
ผมเอา โซ่ล่ามละ มันต้องล่ามละอย่างเงี้ย ใจยังไม่กล้าถึงจะเข้าไปเอาข้างใน ยังโชคดีไปเนาะ <laughs> ถ้าข้างในโดนนี่ แต่ว่ามันก็เอาไปไม่ได้หลายตัวหรอก มันคงมาแบบ ใช่ไหมล่ะ มันเอาง่ายก็ลูกเจี๊ยบมันเอาง่ายเนี่ย เอาถังเอาอะไรมาใส่ก็เรียบร้อยแล้ว